ทักทายสวัสดีพี่น้อง FC เบนเทพบอลทุกท่านครับยังกลับมาเจอกันในหน้าคลิปวันนี้วันศุกร์ที่ 15 สิงหาคม 2568 ครับคอฟุตบอลวันนี้ไม่ควรพลาดเด็ดขาดครับลีกที่หลายๆท่านรอคอยกลับมาเปิดฤดูกาลแล้วครับไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษลาลิก้าสเปนลีกเอิงฝรั่งเศสและลีกอื่นๆที่น่าสนใจที่เบนซ์ไม่ได้พูดถึงคอฟุตบอลวันนี้ห้ามพลาดกันโดยเด็ดขาดครับก่อนที่เราจะไปเจาะลึกรายละเอียดบทความวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ทัศนฟุตบอลดีๆที่เบนซ์คัดสรรและนำมาเสิร์ฟให้ในหน้าช่องวันละ3คู่เป็นประจำเบนซ์ฝากไปด้วยครับสำหรับพี่น้อง FC ท่านใดณตอนนี้ยังไม่มีกลุ่มครอบครัวฟุตบอลอยู่แนะนำครับพี่ๆทุกท่านอยากให้เปิดอกเปิดใจและมาอยู่ในครอบครัวฟุตบอลเดียวกันกับเบนซ์เทพบอลนี่คือครอบครัวฟุตบอลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนี่คือครอบครัวฟุตบอลที่ดีที่สุดในประเทศไทยณเวลานี้ก็ว่าได้ง่ายนิดเดียวครับพี่น้อง FC เบนซ์เทพบอลทุกท่านครับปัดขวาเข้าไปได้เลยใต้รูปโปรไฟล์เบนซ์เขียนไว้ให้แบบชัดเจนแล้วเพียงเสียเวลานิดนึงอ่านคำบรรยายอ่านคำอธิบายใต้รูปโปรไฟล์และทุกท่านจะเจอช่องทางเข้าครอบครัวฟุตบอลของเบนซ์เทพบอลส่วนพี่ยูหรือแอปแดงเบนซ์ขึ้นให้ตามนี้แล้วแอดเพิ่มเพื่อนและก็ทักกันเข้ามาได้เลยอ่ะเพื่อไม่ให้เสียเวลาไปมากกว่านี้วันนี้เท่าที่เบนซ์ไล่ดูเบนซ์คัดสรรและนำมาเสิร์ฟให้ไม่อยากให้พลาดกันเลยทีเดียวขอโฟกัสที่คู่แรกกันก่อนเลยครับนัดแรกเปิดฤดูกาล 2025-2026 พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับมีอยู่1คู่วันนี้คิกออฟเวลา 02:00 ตรงจะเป็นเจ้าบ้านอย่างแชมป์เก่าลิเวอร์พูลครับวันนี้จะเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างบอร์นมัธครับย้อนกลับไปณฤดูกาลก่อนลิเวอร์พูลจบเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษส่วนบอร์นมัธจบลำดับที่ 9 ครับก่อนเกมคู่นี้เขายกให้กับลิเวอร์พูลครับวันนี้นัดเปิดฤดูกาล 2025-2026 เล่นในบ้านตัวเองด้วยโจทย์เปิดมาเหนือกว่าบอร์นมัธเยอะพอสมควรครับคือวันนี้ลิเวอร์พูลต้องบังคับชนะด้วยสกอร์ห่างถึง2ประตูค่อยจะยิ้มหวานและเฮเต็มๆสำหรับแนวทางทัศนฟุตบอลคู่นี้เท่าที่เบนซ์เจาะลึกรายละเอียดลงไปบวกกับกระแสต่างประเทศนะครับเบนซ์แนะนำให้เลือกเชียร์ที่ลิเวอร์พูลครับหนึ่งอย่างและหลายเหตุผลที่น่าสนใจคือแนวต้านโจทย์ที่เปิดมาหน้าบ้านหน้าบอลมีการปรับไหลขึ้นถึง2ระดับฟุตบอลเข้าสูตรเข้าแก๊ปเข้าตำราเอาบ้าย้อนกลับไปนัดล่าสุดของลิเวอร์พูลอาจจะอกหักในถ้วยคอมมูนิตี้ชิลด์ที่ชิงกับคริสตัลพาเลซและพ่ายจุดโทษเป็นทางคริสตัลพาเลซที่คว้าแชมป์ไปแต่ move on และต้องมาโฟกัสในลีกกันแล้วนะครับย้อนกลับมาดูผลงานและฟอร์มการเล่นกันหน่อย Head to Head ที่เจอกันครับณฤดูกาลก่อนเป็นทางลิเวอร์พูลที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นกว่าชนะบอร์นมัธทั้งไปทั้งกลับด้วยสกอร์รวม5-0ทำไปถึง5ประตูและไม่เสียประตูเลยในบ้านของลิเวอร์พูลชนะบอร์นมัธ 3-0 ในบ้านบอร์นมัธลิเวอร์พูลบุกไปชนะ2-0ก็เหมือนที่เบนซ์บอกไว้ครับว่าวันนี้วัดกันโดยหลายๆด้านแล้วณฤดูกาลก่อนตัวผู้เล่นหลักๆของบอร์นมัธณฤดูกาลนี้ก็ไม่ได้อยู่แล้วแล้วมาย้อนดูผลงานการเสริมทัพของลิเวอร์พูลดิครับคุณภาพเกมรุกค่อนข้างที่จะดุดันมากโฉมหน้าค่าตาใหม่ไม่ว่าจะเป็นฟอร์เรียนเวียตอีกิติเก้รวมไปถึงฟิมปงแบ็คขวาที่มาแทนเทนและแบ็คซ้ายอย่างนิรอสเคอร์เคสด้วยวัดกันปอนต่อปอนศักยภาพทีมรวมไปถึงขุมกำลังในเชิงลึกและความได้เปรียบในการเล่นในบ้านวันนี้แล้วไม่ต้องไปคิดหนักไม่ต้องไปคิดเยอะครับแนะนำเชียร์ลิเวอร์พูลครับยืนพื้น1ประตูมาไวไหลประตูที่2และไหลประตูที่3ปิด มองกันต่อในคู่ต่อมาเป็นนัดแรกเปิดฤดูกาลเหมือนกันครับในลาลิก้าสเปนนะครับ 2025-2026 เบนขอโฟกัสที่คู่รอบบอลดึกเลยก็แล้วกันครับจะเป็นเจ้าบ้านอย่างบิยาเรอัลครับวันนี้จะเปิดถิ่นฐานเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนน้องใหม่อย่างเรอัลโอบิโดครับก่อนเกมเขายกให้กับบิยาเรอัลครับวันนี้เล่นในบ้านตัวเองโจทย์เปิดมาเหนือกว่าน้องใหม่อย่างเรอัลโอบิโดเยอะพอสมควรครับคือวันนี้บิยาเรอัลต้องบังคับชนะด้วยสกอร์ห่างถึง2ประตูค่อยจะยิ้มหวานๆและเฮเต็มๆสำหรับแนวทางทัศนฟุตบอลคู่นี้ด้วยเหตุผลหลายประการที่เบนเจาะลึกเข้าไปดูในรายละเอียดบวกกับกระแสต่างประเทศเบนขอกัดฟันเชียร์ที่น้องใหม่อย่างเรอัลโอบิโดครับวันนี้ความเสียเปรียบอาจจะเป็นโจทย์แนวต้านที่เปิดมาบวกกับประสบการณ์เพิ่งเลื่อนชั้นเข้ามาลีกสูงสุดในลาลิก้าสเปนแต่เบนเชื่อว่าแรงจูงใจของเรอัลโอบิโดยังมีแนะนำเชียร์เรอัลโอบิโดครับวันนี้ถ้าจะแพ้แพ้ไม่เกินโจทย์และไม่เกินแนวต้านที่บียาเรอัลเปิดมาเรามาย้อนกลับไปดู Head to Head ที่เจอกันหน่อยครับ Head to Head ที่เจอกันสำหรับคู่นี้คือช่วง pre-season ที่ผ่านมานั่นเองครับย้อนกลับไปปี 2025 เดือน 8 วันที่ 1 ที่ผ่านมาครับในสนามกลางเสมอกันมา0-0ในช่วง pre-season ของบีเรอัลก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นครับ pre-season มาถึง 8 เกมชนะได้เพียงเกมเดียวเท่านั้นส่วนฝั่งผู้มาเยือนจากทางเรอัลโอบิโดครับ pre-season มา 6 เกมเป็นการชนะมา 1 เกมเสมอไป 4 เกมและก็แพ้ไป 1 เกมถือว่าผลงานโดยภาพรวมช่วง pre-season ก็ไม่ได้ขี้เหร่ครับวัดกันแล้วช่วง pre-season เห็น 1 อย่างคือบีเรอัลคุณภาพเกมรุกค่อนข้างที่จะ drop ลงไปเยอะนะครับเชื่อว่าวันนี้ด้วยโจทย์ที่เปิดมาแพงและเวอร์วังอลังการเกินไปหน่อยแนะนำเชียร์เรอัลโอบิโดสวยจะจัดและสวยมากๆครับปิดท้าย ขอไปโฟกัสที่ลีกเอิงฝรั่งเศสครับเป็นนัดเปิดฤดูกาล 2025-2026 เหมือนกันครับ คิกออฟเวลา 01:45 น.จะเป็นเจ้าบ้านอย่างแรนครับวันนี้จะเปิดบ้านเปิดถิ่นฐานต้อนรับการมาเยือนของรองแชมป์ ลีกเอิงในฤดูกาลก่อนอย่างโอลิมปิกมาร์เซย สำหรับแนวต้านโจทย์ที่เปิดมาก่อนเกมเขายกให้กับมาร์เซยครับวันนี้ถึงจะออกมาเป็นเกมเยือนแต่โจทย์เปิดมาเหนือกว่าแรนอยู่เพียงเล็กน้อยเท่านั้นคือวันนี้โอลิมปิกมาร์เซยต้องบุกไปชนะสถานเดียวค่อยจะยิ้มหวานๆและเฮเต็มๆสำหรับแนวทางทัศนฟุตบอลคู่นี้ไม่ต้องคิดหนักไม่ต้องคิดเยอะครับแนะนำเชียร์มาร์เซยครับวันนี้ถึงจะออกมาเป็นเกมเยือนแต่จะบุกไปเบียดชนะทางแรนเป็นอย่างน้อยย้อนกลับไปดูในช่วงฤดูกาลก่อนที่เจอกันครับเป็นทางมาร์เซยที่ทำผลงานได้ดีกว่าเยอะทั้งเย้าทั้งเยือนเลยครับโดยสกอร์รวม6-3 ในบ้านของแรนมาร์เซยบุกไปเบียดชนะมาได้2-1 ในบ้านมาร์เซยชนะแรน4-2 เอาย้อนกลับไปผลงานช่วง pre-season กันหน่อยครับ pre-season ของแรนผลงานไม่ได้ดีขนาดนั้นนะเพราะว่า pre-season มา6เกมเป็นการชนะแค่เกมเดียวเสมอไป4เกมและก็แพ้1เกมส่วนโอลิมปิกมาร์เซยผลงานดุมากครับในช่วง pre-season เพราะ pre-season มา6เกมไม่แพ้ใครมาเลยเป็นการชนะ3เกมและเสมอ1เกมเกมนัดล่าสุด pre-season ในบ้านตัวเองถล่มแอสตันวิลล่าไปถึง3-1 นี่คือความได้เปรียบของคุณภาพเกมรุกของโอลิมปิกมาร์เซยวันนี้ด้วยโจทย์แนวต้านเปิดมาแบบนี้ยังไงเอื้อให้มาร์เซยมากครับแนะนำเชียร์ที่โอลิมปิกมาร์เซยครับวันนี้จะประเดิมฤดูกาลใหม่โดยการบุกไปเบียดชนะและเก็บ3แต้มมาครอบครองครับนี่คือ3ทีมเน้นที่น่าเลือกเชียร์ที่เบนซ์คัดสรรและนำมาเสิร์ฟให้กันก่อนจะประกอบไปด้วย ลิเวอร์พูลเรอัลโอบิโดโอลิมปิกมาร์เซยครับเดี๋ยวแนวทางตัวอื่นเพิ่มเติมมากกว่านี้พี่น้อง FC เบนเทพบอลทุกท่านที่รับฟังรับชมในหน้าชิปแบบนี้เปิดใจและเข้ามารับแนวทางฟุตบอลดีๆก่อนใครง่ายนิดเดียวในหมู่บ้านย้ำอีกเช่นเคยครับว่าเข้าหมู่บ้านฟุตบอลเบนซ์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับสำหรับวันนี้ขอให้พี่น้อง FC เบนเทพบอลทุกท่านครับดูบอลให้มีความสุขดูบอลให้สนุกโชคดีทุกๆท่านทุกๆคนสวัสดีครับ